โอเค สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะเควินนะผมวันนี้เรา จะมาทำคลิปแจกบิวแท้ง ดาบโล่ สายต้านทานนะผมก็จะมีเลือดไม่ค่อยค่อนข้างที่จะมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าจะมีค่าต้านทานที่ค่อนข้างสูงนะครับ สามารถลุยบอสได้หลายอีเวนต์เลย ก็จะมีแพ้ ข้อเสียก็จะมีอยู่แค่แพ้บอสที่เป็น ค่าสัดส่วน แล้วก็ พวก damage ค่าสถานะแรงๆหน่อยก็อาจจะกันไม่ไหวนะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวจะมาดูให้ดูแล้วกันผมอัพอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราจะไปดูที่ skill status ครับผมดูที่ status ผมนั้นจะอัพเป็นตัว main 205 255นะครับผมให้ตันเลย ค่า main จะเป็นการเพิ่ม ค่าต้านทาน4ผิดปกติ ซึ่งเพิ่มเยอะในไม่ได้เยอะได้เยอะในระดับหนึ่งเลย ส่วนที่เหลือก็จะไปลง VIT เพิ่มค่าเอาค่า defense กับหลอดเลือด นะครับผมส่วนอย่างอื่นไม่ต้องอัพเอามาแค่นี้พอ skill อย่างผมแรกก็จะไปให้เป็น skill ดู skill ดาวก่อนนะครับผม skill ดาวจะเป็นอัตรา drop 10 recovery 5 1แล้วก็ไอเพิ่มพลังป้องกัน อันนี้เอามา2เพราะว่าเงินน้อย แล้วอัพได้เพิ่มมีอันนี้เหลือ แล้วก็ Assault Attack อันนี้เอาไว้ ต่อ combo นิดหน่อยเปิดสลับต่อ combo แล้วก็ Night Stand เปิด combo Reflect ก็เป็น skill เปิด combo ของแทงครับผม ต่อไปเป็น skill ที่ใช้อัพครับผมเป็น skill ใช้อัพก็จะมี Hard Hit กับF2 อันนี้อัพมาอย่างละ5เอาไว้เป็นตัวเปิด combo สลับกัน เวลาเราเจอบอสที่ stun ได้เราก็จะ Hard Hit แต่ถ้าบอสเป็นที่ประเภทสงะไม่ได้ก็จะเป็น S2 เอาไว้เปิด combo นะครับผม ส่วน skill ลองมาก็จะเป็น skill มา Soft Mastery เอาอัพมาเป็น5พิสแล5แล้วก็ War Cry 10ครับผม เพื่อมาดึงไว้ดึง haste เอาไว้ดึง haste สำหรับบอสนะฮะ ราคาของตัวเออคอยไอตัววอลคายมัน H ค่อนข้างสูงมันสามารถดึงบอสได้Shoot Master อันนี้จะเป็นของธนูแล้วอัพ Shoot มาเอาผ่านมา เพื่อมาเอา Decoy Shooter นะครับผม10เลย ที่เหลือไม่ได้ใช้ฮะ แล้วก็ skill เวท skill เวทผมก็อัพผ่านมาเอา Impact 7นะผม แล้วก็ Final 1เอาไว้ปิด combo แล้วก็ตามด้วย Charge MP 1ครบ ต่อไปก็จะเป็น skill ต่อสู้ skill ต่อสู้เอาแค่ 2 อย่าง skill นะผมเอา Smash กับSonic อย่างละ10เอาไว้ stun ทำ CC บอสเฉย ต่อไปเป็น skill ป้องกันนะครับ skill ป้องกันของผมจะอัพHeavy Armor Mastery 10 แล้วก็ Advanced Guard 10 แล้วก็ Physical Guard ครับผม ตัว Heavy Armor Mastery จะเพิ่มค่าฟื้นฟูการ์ดเมื่อใช้ชุดเกราะหนักครับผม ส่วน Advanced Guard ก็จะลดความเสียหายด้วยจากการใช้การ์ดมาป้องกัน แล้วก็ฟื้นฟูการ์ด เมื่อใส่เกราะหนักได้เล็กน้อยนะครับผม ส่วน Physical Guard อันนี้มันจะเพิ่มค่าต้านทานผิดปกติ จากการ์ดเมื่อใช้ HP เหลือน้อย อันนี้ก็จะช่วยในระดับหนึ่งเลย ซึ่งอัพมาให้ตานะอันนี้ ส่วน skill เอาตัวรอด ผมแนะนำว่าให้อัพเอาตัวเลข MP HP มาเพราะว่า บอสเอมแทงต้องใช้เรื่องค่อนข้างเยอะหน่อยครับผม เพราะว่าไม่งั้นยืนไม่นานไม่ได้นะสำหรับตัวแทงดาบโล่ ต่อไป skill สนับสนุน skill สนับสนุนเราจะอัพเอาSanctuary มา10ครับผม Sanctuary มันก็จะสร้างอาณาเขตวงกลม ซึ่งจะใหญ่ตามขึ้นตามเลเวลที่เราอัพ สูงสุดได้10เลเวล ซึ่งจะใหญ่มาก แล้วก็จะลด damage ป้องกันเพื่อนพ้อง แล้วก็ ลดค่าความเสียหายจาก monster ได้ แต่ว่าจะไม่สามารถ ลด damage ที่เป็น damage ประเภทรุนแรงได้อย่างเช่น beam ของบอสเวเนน่าหรือ พวก storm พวกไอเนี้ยระเบิดลงหัวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ อันนี้ไม่สามารถกันได้นะฮะ เอาไว้กันให้ damage แบบพวก skill สนามอะพอชันได้ ได้บ้างอยู่ skill โล่แนะนำว่าอัพ skill พวกนี้มาให้10ผม Shield Mastery 10Force Shield 10 Magical Shield จิบ Magical Shield 10แล้วก็ Shield Blast 10 Shield Cannon 10แล้วก็ Guard Strike เอามา10ครับผม ส่วนนี้เอา Protection 5 Aegis 5เพื่อเอามาผ่านเพื่อมาเอาGuardian ส่วนตัว skill ตัวนี้มันจะเดี๋ยวบอกอธิบายก่อนละกัน ตัวโล่จะเพิ่มความเร็ว โจมตีเมื่อใส่โล่ อันนี้ซึ่งดีในระดับหนึ่งเพราะแท้งค่อนข้าง movement ช้าหน่อยนึง ไม่หน่อยอะมาช้ามากๆเลย ตัว Default Shield อันนี้จะเอาไว้กันค่า defense อันนี้ Magical Shield อันนี้ เอาไว้กัน damage เวท damage จากเวทนะผม ก็คือหลอดค่า M Defense ส่วน Shield Blast ก็จะเป็น skill stun นะผม stun ได้สูงสุดถึง8ถึง5วินะผม ซึ่งก็ skill สอง skill นี้จะทับกันเมื่อ stun ดังนั้นเราจะใช้ในระยะไกลให้ใช้เป็น shield แต่ถ้าใช้ระยะใกล้ให้กดเป็น Shield Blast ครับผม อันนี้ต้องใช้สลับกันนะฮะ ก็ใช้ในตามสไตล์ส่วนอันนี้ Guard Strike เมื่อเราตั้งการ์ดจะสะท้อน damage ตามค่าการ์ดที่ค่าถลุงและการ์ดที่เราใช้นะผม skill ส่วนต่อไป protection อันนี้จะเป็นค่าเพิ่มตันเป็น buff เพิ่มต้านทานเวทเล็กๆน้อยนี่ถือว่าเพิ่มในระนิดนึงประมาณเพิ่มอัพแค่นี้ประมาณได้ประมาณ50ได้ ก็ถือว่าได้ฟรีมาหน่อยนี้เพิ่มเป็นของผ่าน ส่วน Guardian Guardian จะเป็น ลดความเป็นการแบบ buff ลดความเสียหาย แล้วก็ฟื้นฟูการ์ดให้ตัวเองให้เร็วขึ้นด้วย แต่ว่า damage จะลดลง แล้วก็จะได้ค่า haste อ่ะได้สูงขึ้นไปอีก ยิ่งเรายิ่งอัพค่ายิ่งเรายิ่งตีบวกฟูโต้มาเท่าไหร่เราก็จะยิ่ง มีค่าป้องกันได้สูงมากขึ้น ซึ่งแนะนำว่าอัพ เดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันนะ ต่อไป skill ของ skill ป้องกันการสู้รบ ผมให้นะว่าให้อัพ เพิ่มพลังป้องกันมา10เลยก็ได้ผมถ้าเกิดใครไม่มีดาวเอามา10เลย เพิ่มลมดี5ผมความแม่น5แล้วก็ค่ามาเอา defense mastery 10แค่นั้นครับผม ซึ่งตอนนี้จะเพิ่มค่า defense กับ mage defense ซึ่งมันก็ช่วยทำให้เราถึกขึ้นอีก skill อัศวิน เราแนะนำให้ผมอัพว่าโพเวกเอามาโพวกเอาว่าเพราะว่าเอาไว้ดึง haste ในระยะไกลครับผม ระยะกลางในระยะไกลระยะกลางได้ ซึ่งใช้ MP อยู่แค่100 MP ซึ่งมันน้อย200 MP ซึ่งน้อยมาก แล้วก็ จะช่วยในระดับนึงนะ Knight Stand เนี่ยนะที่ผมเอาดาวมาเอามาแค่5พอถ้าเป็น10นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะลดค่าพาวิท haste ได้เป็นเวลา6วินาที ครับผมก็จะช่วยในระดับนี้แล้วเพิ่มอัตราความเสียหายด้วย ส่วนKnight Heal อันนี้เมื่อเรากด skill ตัว Knight Stand อ่ะ คือมันจะเอา stack ที่ขึ้นอยู่กับ Knight Stand อ่ะ มันจะกลับไปฟื้นฟูตัวเองได้ ค่อนข้างซึ่งถ้าเราเก็บ stack ไว้ยิ่งเยอะมันยิ่งฟื้นอยู่ได้เยอะครับผม ซึ่งเราต้องโดน damage ซึ่งอันนี้ก็จะช่วย การลดใช้ ริเวต้าได้มาระดับหนึ่งเลย ก็เอามาด้วยนะ ส่วน ต่อไปก็จะเป็น skill ของ คาตาคานาก็แนะนำแค่อัพ ฟุคุจิมาเฉยๆ10มาเลย เพราะว่าไว้ใช้ตามบอสนะครับผม ต่อไป skill ดาบคู่ ถ้าใครไม่มี skill ดาวให้อัพเอา Reflect มาก็ได้ผม เอาไว้เปิด combo นะ ต่อไปก็เป็น skill ของ ดูกัน ก็จะเป็นคิวของหอกใครความเร็วเข้าความเร็วต่ำอยากได้ความเร็วเพิ่มอีกนิดหน่อยก็เอา Quick Aura มาเพิ่มก็ได้ เพิ่มใช้ H หักค่า HP เพื่อมาเพิ่มความเร็วในการโจมตีช่วงระยะหนึ่งเพิ่มได้ประมาณ 2 นาทีนะผมสำหรับไม่ที่คนที่ไม่ได้ใส่หอกนะเพิ่มได้ 2 นาที ต่อไปเราก็จะไปดู combo นะผม combo ก็จะเป็น combo ง่ายๆอย่าง combo เป็น combo เปิด2 Sanctuary ก็จะใช้เป็น Hard Hit แล้วก็ตามด้วย Sanctuary ประหยัดนะผม แล้วก็ตามด้วย Final ไปเอ Final เต็มแรงเพื่อประหยัด mana ส่วน skill การใช้ Decoy ก็จะใช้ประมาณนี้ผม Reflect นะเอ Reflect เปิดแล้วก็ Decoy Shooter ประหยัดแล้วก็ตามด้วย Final ปิด ส่วน skill ทำ damage ของโล่ก็จะใช้ประมาณนี้ครับผม เปิดด้วย Impact แล้วก็ Shield Cannon อันนี้ก็จะใส่ไปเต็มแรงก็ได้แต่ผมจะใส่ไปดูดเลือดเพราะว่าผมใส่หินบางอย่างเข้าไปผิดแล้วมันลดเลือดตัวเอง เดี๋ยวบอกให้ผมส่วนแล้วก็ปิดไปด้วยตัวเวท Final เต็มแรงครับผม ต่อไปก็ skill buff สุดท้ายเป็น skill buff ของ Knight Stand นี่ก็จะประมาณนี้กด Knight Stand แล้วก็ Protection ลดลมกดแล้วก็ Aegis ลมกดเพื่อเพิ่มความเร็วในการไล่นะผมเพื่อเราจะได้ใช้ buff ได้ไวขึ้น แล้วก็อันนี้ใส่ไปได้เต็มแรงครับผม ส่วนนี้ก็เสร็จแล้วนะผมสำหรับ combo ต่อไปก็ไปดูอุปกรณ์สวมใส่อุปกรณ์สวมใส่ผมจะใส่เป็นดาบ Squash Mate นะผมก็เป็นดาบเพิ่ม haste 40%ธาตุมืดฟื้นฟู MP โจมตี 15 อัตรา critical 75 barrier สัดส่วน 10 ต้านทานธาตุมืด 20 ลด damage ศูนย์กลางที่ศัตรูบวกอีก 20 ส่วนหินใส่ให้หินให้น้ำให้ใส่หินอื่นนะผมไม่ให้ใส่เป็นหินความลงไหลในฤดูร้อนเพราะว่ามันมีสะท้อน damage เข้าตัวเอง3เอ3นะผมก็ถ้าตาปลาลูก200,000เราก็จะโดน damage กลับไปอีกหมื่นกว่า ซึ่งมันลดเลือดเยอะมากก็ระวังด้วยนะอย่าใส่หินนี้นะไม่ใส่หินแทนนะส่วนโล่ก็จะใช้เป็นโล่มังกรหนักมังกรโล่หนักมังกรศิลาเป็นแบบ craft นะผม craft จากในร้านช่างตีเหล็ก ซึ่งจะได้ค่า haste ได้40กว่า จะได้ stat ที่เนี้ยที่ดีกว่า แล้วก็ให้ค่าต้านทานที่สูงกว่า ผมแนะนำให้ craft ดีกว่านะครับ แล้วก็ตีบวกเป็น S ด้วย ส่วนชุดผมจะใช้เป็นชุด craft นะผมเป็นชุดสายต้านทาน ก็ประมาณนี้ผมต้านทานชุดอะไรเงี้ย แล้วก็บวก haste 15%ใส่หินเป็นโกเฟก้าผมเพิ่มค่า haste ไปอีก ส่วนชุดหมวกก็จะหมวกเป็นโปรทัมกับซูชิโร่นำโชคครับผม อันนี้จะเพิ่มค่าต้านทานเวท แล้วก็ต้านทานปกติและอาวุธนะผมใส่หินเป็นกอโดนะฮะ ส่วนแหวนก็จะใส่เป็นกำไลนักรบแห่งความมืด เพิ่มค่า haste 25ความแม่นอีก3แล้วก็ไปใส่หินเวเนน่าครับผม อันนี้ก็จะช่วยทำให้ haste เราสูงขึ้นอีก ตอนนี้ก็ตัว haste จะเกิน100ละทำให้เราบอสมีโอกาสหลุดกับเราค่อนข้างต่ำเนาะอันนี้ก็แนะนำให้เป็น S ส่วนดาบจะไม่ต้อง S ก็ได้นะผมจะออกใครงบน้อย แต่ว่าชุดสามอย่างนี้ต้องเป็น S เท่านั้นนะครับผมต้องตีเป็นบวก S เพื่อความถึกเนาะ ต่อไป Regenerate ผมก็จะใส่เป็นฟื้นฟูเร่งด่วนฟื้นฟูเร่งด่วน เมื่อเราเลือดน้อยกว่า 25 มันจะฟื้นฟูให้ทันที 20%แล้วก็ cooldown 60 วินะฮะ นี่ช่วยได้ระดับนึงเลย อันนี้ก็จะเป็นลดการไล่โจมตี ก็จะลด damage 20%เมื่อโดนพังงะล้มคว่ำหรือหมดสติครับผมทำให้เรา damage น้อยลง อันนี้ก็จะใส่ไม่ใส่ก็ได้ ก็ผมจะใส่เป็นความเร็วใส่เป็นแล้วก็เพิ่ม HP อันนี้ใส่ไว้เพราะว่ามันช่องมันว่างครับผม ส่วนการ combo ก็ไม่มีอะไรยากอย่างที่ผมบอกก็คือกด buff Sanctuary ก่อนเปิดด้วย Sanctuary ก่อน แล้วเราก็เปิดด้วยcombo Decoy แล้วก็เปิดด้วย combo ของ ตัว ของ War Cry ผมแล้วก็ตามด้วย Night Stand แค่นั้นผมแล้วก็เราก็ยืนใส่นัวเลย แล้วเราก็จะ stun บอลแล้วก็สลับเอาไปกด Smash หรือ Sonic Wave ก็ได้อะไรอย่างนี้เพื่อทำเปล CC ให้บอสเนาะ ก็จบแล้วผมก็ คลิปนี้ก็อาจจะทำทิ้งไว้สักระยะนึงครับผมอาจจะหายไปสักระยะนะเพราะว่าตอนนี้ก็ยายผมได้เข้าโรงพยาบาลก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยในการจะกลับมาทำคลิปเดี๋ยวผมจะเปิดผลโหมดทิ้งไว้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมรอบหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ครับ